สวัสดีครับวันนี้ก็ผมมาเข้าน้ำต้นที่ดอกมีประมาณ 30% ของต้นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเก็บข้อมูลให้นะครับว่า ต้นที่ใบตันเนี่ยมันจะออกมาประมาณ 30% เดี๋ยวผมกระทุ้งน้ำครั้งแรกนะครับหลังจากวันที่ 25 26 ไม่เคยรดน้ำเลยนะครับ ก็ รู้สึกว่าพื้นมันยังชื้นๆอยู่นะครับไม่ถึงกับแห้ง 100% เดี๋ยวมาดูว่าดอกมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยว ถ่ายดูเนาะ เนี่ยครับมันจะมาประมาณเนี้ย เนี่ยครับ ก็มาแต่ละกิ่งก็ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับใช้ได้ นี้ก็เริ่มมีไข่ปลา นี้ก็ มันค่อนข้างที่จะไปทางดอก 90% แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมกระทุ้งน้ำไปเดี๋ยวผมขอสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับหรือ2ชั่วโมงนะครับครั้งแรก เดี๋ยวมาดูอีก 4-5 วันหลังจากนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บข้อมูลมาลงอีกทีหนึ่งนะครับวันที่9นี้ อันนี้ผมก็ให้น้ำนะครับอันนี้น้ำธรรมชาตินะผมยังไม่ได้เปิดปั๊มเพราะว่าผมเปิดน้ำธรรมชาติได้แถวเดียวเนาะต้นอื่นผมก็ปิดน้ำไว้นะครับ นี่สภาพต้นเนาะใบตันๆเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ความพร้อมต้นเขาพร้อมก่อนเขาก็ออกก่อน นี่คือความ แปลก นะครับก็คือง่ายๆเลยนะครับเขาสมบูรณ์เขาก็ออก แต่มันยากตรงที่มันจะออกไม่พร้อมกันของ ทุกสวนนะครับมันจะมีต้นแบบนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเก่งจะเทพแค่ไหนนะครับก็เรามีต้นแบบเนี้ยอยู่ในสวนนะครับทุกสวน ต้นก็จะไม่พร้อมกันนะครับ ข้อมูลต้นนี้เขาไม่ติดลูกปีที่ผ่านมานะครับผมก็เลย ทำใบเลยช่วงนั้นนะครับหลังจากลูก ไม่ติดเราก็เลยทำใบนะครับแต่งกิ่งแล้วก็รักษาแต่แมลงนะครับไม่ให้กัดกินใบ ก็ เดี๋ยวมาดูว่า ดอก 30% มันจะมีเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดน้ำสัก ชั่วโมงครึ่งนะครับตีไว้ชั่วโมงครึ่ง โอเคนะครับเดี๋ยวข้อมูลต่างๆเดี๋ยวผมลงให้เนาะแล้วก็ต้นอื่นๆนะครับในแถวโซนนี้นี่ ผมก็ สะสมอาหารไปอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่6นะครับครั้งที่6วันนี้ก็ใช้ซูเปอร์เคผสมกับ05234นะครับแล้วก็ ตัวอื่นนะครับเหตุผลที่ผมใช้05234ผสมซูเปอร์เคซูเปอร์เคมันมี N ด้วยนะครับ ก็เลย ผสมดูนะครับครั้งแรกเดี๋ยวมาดูว่าข้อมูลเป็นไงมั่งนะครับเพราะว่าซูเปอร์เคผมปกติผมจะพ่นเดี่ยวๆไปนะครับ แต่ช่วงนี้มันร้อนแรงมันอากาศมันแห้งแล้วนะครับก็เลยต้องมี N นำหน้าไปด้วย ผมก็เลยผสมไป200 กรัมนะครับต่อน้ำ200 ลิตรและก็05234รู้สึกว่าอัตราเนี่ย ครึ่งกิโลแล้วนะครับเมื่อกี้ใช้ ก็แคลเซียมโบรอนนะครับ อะมิโนด้วยนะครับ รอบนี้ ก็คือเติมอาหารนะครับ เราจะมีสูตรอะไรก็ได้นะครับ ที่ไหนก็ได้ที่เป็นสูตรสะสมอาหารเนี่ยเรานำมาเติม เรื่อยๆนะครับ โอเค สารก็ลงมาน่าจะ เกือบ30วันแล้วนะครับ เกือบ30วันแล้ว นะครับ วันที่5พรุ่งนี้ก็ น่าจะเดือนหนึ่ง โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บข้อมูลให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนำมาลงคลิปให้ นะครับ จะดูความเปลี่ยนแปลงของดอกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็กระทุ้งครั้งแรกเนาะ นะครับ น้ำก็เกือบ เสมอพุ่มนะครับ น้ำก็เกือบเสมอพุ่มยังไม่แรงพอนะครับเนี่ยหัวน้ำยังไม่แรงพอเพราะว่ามันเป็นน้ำธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราเปิดปั๊มเนี่ย มันมีอยู่แถวเดียวนะ ผมก็ขี้เกียจไปเปิดปั๊ม นะครับ อันนี้เก็บข้อมูลให้เฉยๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์ก็คอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ